ครับสวัสดีครับ วันนี้พาพี่น้องนะครับมาดูว่าพืชที่ควรจะปลูก ให้เป็นพี่เลี้ยงโกโก้ในระยะแรกนะครับ คืออะไรนะครับ แล้วก็ได้ผลมากนะครับได้ปลูกไปแล้ว นะครับจึงนำเสนอให้พี่น้องนะครับที่สนใจโกโก้ นะครับหากว่าจะปลูกพืช เพื่อเป็นพี่เลี้ยงให้โกโก้นะครับได้ทั้งผลผลิต กินด้วยนะครับ แล้วเจริญเติบโตเร็วแล้วก็ทำให้โกโก้นั้น ได้รับความชุ่มชื้น แตกยอดแตกรากเร็วนะครับ เดี๋ยวพี่น้องไปดูว่าเป็นอะไรกันแน่นะครับ พี่น้องนะครับ ดูได้นะครับ ในสวน ซึ่งมี ถุงปุ๋ยนะครับคลุมอยู่ เป็นลักษณะสีขาวๆ แล้วก็มีทั้ง ใบมะพร้าว ปักไว้นะครับเพื่อ บังร่มเงาให้ต้นโกโก้นะครับ นอกจากนี้ก็ได้ปลูก ข้าวโพดนะครับที่พี่น้องเห็นนะครับ เพื่อ บังแดดให้ต้นโกโก้อีกนะครับ ก็เป็น พืชที่ให้ผลผลิตเร็วนะครับข้าวโพด ดังนั้นสามารถปลูกบังโกโก้ได้นะครับปลูกพร้อมกัน แต่ข้าวโพด สูงกว่าโกโก้อีกนะครับก็เป็นโกโก้ที่กำลังปลูกได้1 อาทิตย์นะครับ แต่พี่น้องดูข้าวโพดสวยมาก นี่นะครับ ข้าวโพดปลูก4 มุมเลยนะครับรอบๆต้นโกโก้ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปดูนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง นะครับ ก็ปลูกห่างจากต้นโกโก้ประมาณ1 ฟุตนะครับ4 มุม นะครับเพื่อเป็นการบังแดดหรือพูดตามภาษาชาวบ้านเราก็คือปลูกเพื่อเป็นพี่เลี้ยง ให้ต้นโกโก้นะครับ พี่น้องดูได้นะครับ เพราะว่ามันต้องใช้ระบบ ลักษณะนี้นะครับถึงกลมกลืนกันนะครับ หาว่าปลูกโกโก้อย่างเดียวก็รู้สึกว่ามัน โดนแดดเต็มๆนะครับอย่างนี้ก็ปลูกข้าวโพด เพื่อเป็นการช่วยกันรับแสงแดด แล้วก็เป็นการบังร่มเงาให้ต้นโกโก้นะครับเหมือนกับใบเนี่ยใบนี้ก็ยื่นไป เพื่อที่จะบังร่มเงาให้โกโก้นะครับ นี่แหละครับเป็นยอดแตกมาใหม่ แสดงว่าโกโก้เริ่มออกราก นะครับพี่น้องครับดูได้นะครับ ก็เป็นสวนแรกรายแรกนะครับ ที่ปลูก หลายร้อยต้นนะครับโกโก้อยู่ที่ บ้านติมหมู่ 15 ตำบลสะเดาใหญ่อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็พี่น้องหลายท่าน คิดได้แต่ยังไม่เริ่มปลูกนะครับ ก็ต้องดูผลงานตัวนี้ก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าเก็บผลผลิต เร็วนะครับโกโก้2 ปีกว่าๆก็ให้ผลผลิตแล้วนะครับ ก็คอยดู ว่ารายนี้ปลูก จะได้ผลหรือไม่นะครับ จึงนำเสนอให้พี่น้องที่ติดตามนะครับได้ดูเป็นแนวทาง นะครับ คือนอกจากใช้เศษฟางคลุมดินแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ปลูกข้าวโพดหรือปลูกแตงโมก็ได้นะครับเป็นพี่เลี้ยง นะครับ ให้โกโก้ หากปลูกแตงโมก็จะเป็นพืชที่คลุมดิน นะครับหากปลูกข้าวโพดก็ให้ร่มเงานะครับ ก็เป็นโอกาสดีนะครับจึงนำเสนอให้พี่น้องที่ติดตามนะครับได้ดูเป็นแนวทาง แล้วก็ใช้ระบบพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ใช้มาแล้ว3 ปีนะครับพลังงานแสงอาทิตย์ ก็ดูได้นะครับอันที่เขียวเขียว ท่อขนาด4 นิ้วนะครับก็เป็นเอเวนะครับ4 ต้น เพื่อช่วยขับเคลื่อนน้ำ นะครับไปที่ถัง นี่แหละครับ ก็พี่น้องดูได้นะครับ ขนาดปลูกยังไม่เสร็จสวยแล้วนะครับ โน่นฝั่งโน้นปลูกยังไม่เสร็จที่ปักไม้เอาไว้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ จากสุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์ นะครับวันนี้เอาแค่นี้ก่อนละครับสวัสดีครับ